วันนี้ประกันสังคมมีอะไรดีๆมาฝากผู้ประกันตนบ้างคะเนี่ย
เพื่อดูแลสุขภาพผู้ประกันตนในทุกมิติ ท่านสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน มีนโยบายให้ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม มาตรา สามสิบเก้า ตรวจสุขภาพฟรี สิบสี่ รายการครับ
โอ้โหสิบสี่รายการมีตรวจอะไรบ้างคะเนี่ย
ก็นี่ไง หนึ่ง การตรวจคัดกรองการได้ยิน สอง การตรวจเต้านม สาม การตรวจตาโดยจักษุแพทย์ สี่ การตรวจตาด้วยเครื่องมือ ห้า เช็คความสมบูรณ์ของเม็ดเลือด หก ตรวจปัสสาวะ เจ็ด ตรวจน้ำตาลในเลือด แปด ตรวจการทำงานของไต เก้า ตรวจไขมันในเลือด สิบ ตรวจหาเชื้อไวรัสตับอักเสบ สิบเอ็ด ตรวจมะเร็งปากมดลูกแบบแป๊บสเมียร์ สิบสอง ตรวจมะเร็งปากมดลูกแบบ วี ไอ เอ สิบสาม ตรวจเลือดในอุจจาระ สิบสี่ การเอ็กซเรย์
เดี๋ยวเดี๋ยวนะคะใจเย็นๆนะคะดมยาก่อนไหมคะพี่คะอุ้ยอะไรจะเยอะแยะมากมายขนาดนั้นคะคุณ
เพราะท่านสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานให้ความสำคัญกับผู้ประกันตนทุกคนในการดูแลสุขภาพครับ
สามารถที่จะติดตามรายละเอียดได้ที่ไหนคะ
นี่เลยครับที่เว็บไซต์สำนักงานประกันสังคมที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช ครับหรือโทรสายด่วน หนึ่งห้าศูนย์หก ให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ
อุ้ยเดี๋ยวค่ะหนึ่งห้าศูนย์หกถ้าเกิดโทรไปแล้วไม่ติดล่ะคะ
ก็นี่เลยที่ ไลน์ แอท เอส เอส โอ ไทยครับ
โอ้โหครบถ้วนสมบูรณ์แบบ perfect มากๆค่ะ
เพราะเราคือครอบครัวประกันสังคมครับ